ลงไหม งานไปแล้ว เมื่อเชื่อมไปแล้ว เอ่อ เมื่อผมไปฝากขังศาลก็เห็นแล้วเขาก็ส่งเอกสารต่างๆไปให้ศาลท่าน ต้องออกหมายจับ ผลตรวจไปก่อน พิสูจน์ไป นั่น ส่วนนี้ ตัวนี้เอาส่วนนี้ ตัวนี้เอาส่วนนี้ ตัวนี้ครับใช่ออกนะครับรถเขาที่เขา ได้ผมฝากไปแล้ว ก็ดีผมบอกให้เราไปไปตอนนี้มาพอแล้ว แกนแอนครับขี่อ้อมมาเลยขี่ตรงขึ้นมาแล้วอ้อมต้นไม้ไงมากผมอยู่ที่ คนรถไปจอดเร็ว
เอกสารเอกสาร
ไม่ไม่เอกสารยื่นไปแล้ว
มีไหมขออนุญาต ดูหน่อย
เออ
เขาบอกแล้วนะบอกผมจะผ่านแล้วว่าเรียบร้อยเนี่ย
สายอยู่ในนี้หมดเลย เรื่องเอง
เรื่องนี้ขอขอขอผ่านเนี่ย
เรียบร้อยหมดเลยครับ
โอเค
ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวจะมี
ปู่เขาบอกว่าหลานเขาหลับ
แป๊บนึงอ่าครึ่งทางนี่ประมาณช่วงไหนอะขับรถไปถึงประมาณครึ่งทางครึ่งทางนี่ประมาณช่วงไหนลองไล่ดูสิ
ก่อนจะออกก่อนออกไปถึงบ้านแก่ง เลยบ้านแก่งไป
คนโตนะฮะ บุตรบุษบาสันดาครับเป็นพี่สาวของแม่
โอเคอ่ะโอเค มามาติดเนาะบ้านเลขที่เลย
สี่ศูนย์
วัน วันวันที่สี่สิบหมู่สิบ
ตามครับ
ก็ได้นะครับความคืบหน้าไปมาก จนกระทั่งนะครับเราได้รวบรวม พยานหลักฐานออกหมายจับนะครับนะซึ่ง ไปยื่นคำร้องต่อศาลศาลให้ท่านแนะนำเนื่องจากว่าคดีนี้ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ ถูกควบคุมตัวอยู่แล้วนะท่านก็เลยแนะนำให้มาทำการแจ้งข้อหาได้เลยนะซึ่ง เพราะว่าเชื่อว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอนะครับ แต่วันนี้ครับก็ทางพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรสมเด็จนะก็ได้มาเดินทางมาที่เรือนจำชั่วคราวแห่งนี้เพื่อทำการแจ้งข้อหา ให้กับผู้ต้องหานะครับ
เป็นข้อหาใดครับ
สำหรับข้อหาที่ พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาในวันนี้นะครับ เป็นข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะและกระทำต่อ ความรุนแรงในครอบครัวนะครับ
ผู้ต้องหาเป็นคนเดียวเหรอ
ผู้หาคนเดียวฮะก็คือผู้ต้องสงสัยที่เราควบคุมตัวไว้นะครับ
ถือว่าตอนนี้มีสองข้อหา
สองข้อหา
ครับท่านครับในเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
ผู้หาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาครับ
พฤติการที่ย้ำชัดเจนคือการจะมาสารภาพวันนี้ครับพฤติกรรมคือ
ก็คือเขาเขาไม่ได้เจตนานะฮะมันเป็นการไอเขาอารมณ์ไม่ดีวันนั้นนะครับ นะแล้วก็ได้พลั้งเผลอนะครับพลั้งเผลอก็คือ อ่าใช้มือผลักอ่าผลักผลักน้องอย่างแรงตกนะตกจากที่นอนหัวกระแทกพื้นนะครับ นะซึ่งจากสาเหตุการตายนะที่คุณหมอได้ ลงเห็นในเบื้องต้นนั่นคือสมอง รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงนะครับ
ก่อนที่จะทำร้ายได้มีการเสพยาก่อนหรือเปล่า
ใช่ฮะมีการเสพยาด้วย ครับ
คือเสพปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เสพปกติฮะครับ สอบถามแล้วพวกเสพปกติ
และส่วนประเด็นเกี่ยวกับที่ว่าอาจจะมีการกระทำชำเรา
ประเด็นนี้นะครับเราก็ได้สอบถามผู้หานะผู้หายืนยัน ให้การปฏิเสธตลอดนะครับเขาเขาเขาไม่ได้เขาบอกเขาไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับแล้วก็ เราก็ต้องมีความจำเป็นนะที่จะต้อง ทำการพิสูจน์ทราบนะครับโดยส่ง วัตถุพยานต่างๆนะเส้นเส้นขนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อถูกเปรียบเทียบต่อไปซึ่งกำลังรอผลนะฮะ
คาดว่าจะใช้เวลานาน
คงสักพักนะฮะคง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 ตอบไม่ได้นะครับ
กี่วันครับ
ว่าไปกี่วันนะฮะ อย่างน้อยคงคิดว่าประมาณ สองถึงสามสัปดาห์นะครับ
สรุปว่าณณวันนี้พ่อเลี้ยงโดนกี่ข้อหา
สองข้อหาฮะตามที่แจ้งครับเบื้องต้นนะครับ
คือ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ กับกระทำความรุนแรงในครอบครัวนะครับ